สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิ้นเอิ้นขายFordนะคะ แล้ววันนี้น้องเอิ้นอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องเอิ้นจะพามาชมนะคะ Ford Ranger นะคะ เรียกได้ว่าเป็นในตัวของกระบะนะคะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ในตัวนี้นะ นั่นก็คือรุ่น Raptor นั่นเองนะคะ และในตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองนะคะ และในตัวนี้นะให้ในตัวของแรงม้ามาอยู่ที่ 210 นะคะ และแรงบิด 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ราคาขายตัวน้องนะอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่ 1,699,000 บาทนั่นเองนะคะ และมาชมกันดีกว่าว่าในรุ่นนี้นะคะ น้องเอิญนะติดตั้งในตัวของชุดแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างนะคะอ่ะด้านหลังน้องเอิญที่อยู่ตรงนี้นะเป็นในตัวของ Raptor นะคะ เป็นสีขาวนะ และลงมาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นในตัวของกระจังหน้านะคะ Raptor ที่มาพร้อมกับรุ่นเขาเลยนะคะ เป็น FORD ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ เป็นสีดำด้านนะคะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในตัวของตะแกรงนะคะ เป็นรูแบบนี้นะ เพื่อระบายความร้อนในตัวของห้องเครื่องนะคะ ได้ดีเลยนะคะ และลงมาด้านล่าง ด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะเราแต่งเป็นในตัวของกันชนนะคะ เหล็กนะคะ ด้านหน้านะ เป็นในตัวของแบรนด์ HAMER เลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะ และมีในตัวของเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วย ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับในตัวของไฟ LED นั่นเองนะคะ เป็นสีขาวนะ ด้านข้างตรงกระจังตรงนี้นะ และมีในตัวของไฟตัดหมอกอยู่ด้วยนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในตัวของแผ่นกันกระแทกนะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นในตัวของสีเทาๆนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในตัวกันชนนี้เลยนะ แข็งแรงทนทานนะ และใช้งานได้จริงนะคะ ลากจูงก็ได้เลยนะตัวนี้นะ และในตัวของด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับในตัวของไฟหน้านะคะ LED นะ เป็นแบบ Matrix LED นั่นเองนะคะ และมีในตัวของไฟนะคะ วิ่งกลางวันเป็นไฟตัว C นั่นเองนะคะ ให้กับคุณลูกค้ามาด้วยนะ ด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเนาะ และส่วนด้านบน ด้านบนก็จะเป็นในตัวของสกู๊ปนะคะ ทรง Raptor นะคะ ตัวนี้มากับตัวรถเหมือนกันนะคะ ติดอยู่ด้านบน 2 ฝั่งเลยเป็นสีดำด้านเนาะ และมาด้านข้างค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นในตัวของคิ้วล้อทรง Raptor นั่นเองนะคะ ขนาด 5.5 นิ้วนั่นเองนะ มากับรุ่นเหมือนกันนะในตัวนี้อ่ะรองรับกับในตัวแม็กของเขานะ แม็กเดิมของเขาก็จะเป็นในตัวของขอบ 17 นั่นเองนะคะ เป็นในตัวของยาง BF นั่นเอง สเปคยางก็จะอยู่ที่ 285 นะคะ 70 นะ R17 นั่นเองได้ในตัวของยาง BF นะ ดอกยางใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ รับกับในตัวของคิ้วล้อของเขามากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ และด้านข้างก็จะมีในตัวของรูระบายอากาศนะคะ ตรงนี้นะติดอยู่ตรงแก้มข้างนะคะ แล้วก็ในตัวของ body รถของตัวน้องนะ จะมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้นะในตัวของ Raptor นะ และก็ด้านข้างค่ะมีในตัวของกล้องนะคะ 360 องศานะคะ ให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะ เป็นกล้องมองรอบคันนั่นเองนะ จะแสดงผลอยู่ที่หน้าจอกลางของเรานั่นเองนะ และในรุ่นนี้นะได้ในตัวของ blind spot นะคะ ที่อยู่ตรงกระจกให้เราด้วยนะ เป็นในตัวของปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะอ่ะเรามาดูด้านในกันดีกว่า เซลล์หายใจไม่ทัน <laughs> <laughs> อ่ะ ด้านในนะคะ ดีไซน์ทรง Raptor เลยนะคะ เป็นดำนะคะขีบแดงนั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของช่องแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นในตัวเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นในตัวของเบาะหนังนะคะ สังเคราะห์พิเศษนะ แล้วก็จะมีในตัวของแถบนะ ที่เป็น Alcantara นั่นเองนะคะ ในตัวของตัวเบาะนะ และเบาะก็เป็นในตัวของปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะจะปรับไฟฟ้าหมดเลยนะ ด้านข้างทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนั่นเอง และก็ได้ในตัวของเกียร์ e-shifter มาด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้10 สปีดนั่นเองนะ และในตัวของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%เลยนะ ขนาดของหน้าจอก็ 12 นิ้วนั่นเอง เชื่อมต่อในตัวของ Apple CarPlay นะคะ Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะในตัวนี้นะ อ่ะ บันไดก็จะเป็นของรุ่นเขาเลยนะ แข็งแรงแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านนะคะ อ่ะ ด้านหลัง และด้านหลังนะคะ ก็ติดเป็นในตัวของ roll bar เหล็กหลังนะคะ เป็นแบรนด์ของ HAMER เหมือนกันนะคะ มีไฟเบรกอยู่ทางด้านหลังด้วย แบบนี้จะเป็นทรงปืนคู่นะคะ หรือว่าลูกค้าชอบ roll bar ตัวอื่นนะ เป็นแบบไหนสามารถส่งมาให้ดูได้นะคะ เราก็จะมีในตัวของหลายแบบเลยของ roll bar ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ แต่ถ้า Raptor นะชุดแต่งเราเน้นเป็นในตัวของ HAMER นะจะดูดุดันมากเลยนะคะ ในตัวนี้นะอ่ะ ด้านหลังก็จะเป็นในตัวของไฟท้ายนะคะ LED นั่นเองนะ แล้วด้านหลังก็จะมีในตัวของกล้องถอยหลังมาให้อีกเช่นเคยนะ เรียกได้ว่ากล้องถอยหลังเราได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ ขึ้นไปเลยนะตัวนี้นะ แต่ว่าในตัว Raptor ก็จะได้กล้องรอบคันเลยนะ ตัวนี้ก็จะไปแสดงผลอยู่ที่หน้าจอกลางเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงเหมือนกันนะ เก็บให้ลูกค้าขึ้นเหมือนเดิมนะคะ และด้านหลังก็จะตกแต่งด้วยนะคะ ในตัวของโลโก้คำว่า Raptor นั่นเองสีดำด้านนะ ด้านล่างก็จะมีในตัวของเซ็นเซอร์นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันด้านท้ายนะคะ มีห่วงลากจูงให้กับคุณลูกค้านะคะ ด้านหลังนะสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะอ่ะ เรียกได้ว่าแต่งน้อยๆนะก็ทำให้รถเราดูหล่อดูดุได้อีกเช่นเคยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องเอิญได้ที่ 0932239890 นะคะ หรือว่า add ไลน์ทักหาน้องเอิญได้เลยนะคะ แคมเปญดีๆนะคะ มีให้กับคุณลูกค้าอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 100,000 บาท หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ 48 งวดนะคะ ทักมาคุยกันก่อนได้นะ เซลล์ไม่ใจร้ายนะคะ ยินดีนะคะให้คำตอบนะคะ ทุกคำถามเลยนะคะ และยินดีเสนอในตัวของรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ท่านใดสนใจมาชมตัวรถจริงได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญด้วยนะคะ และคลิปหน้าเป็นรุ่นอะไรนะคะ ไว้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวน้องเอิญจะมาลงให้ดูหลาย ๆ รุ่นนะ แล้ววันนี้น้องเอิญขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
City lights 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right. We're living life, we're living life. City lights, city lights.